แต่ละกลุ่ม เอาหัวหน้ากลุ่มเช็คยอดกำลังพลของเราที่มีทั้งหมดมีผู้ชายกี่คนผู้หญิงกี่คนเช็คยอดเลยครับ เอาฝั่งนี้ครับฝั่งนี้ครับ เช็คยอดดูครับเช็คยอดครับ ถ้ากลัวผิดพลาดนะฮะเรามีกล้องถ่ายไว้เลย เปิดช่องกลางไว้ เปิดช่องกลางไว้ อ้าว คุณแปดเสร็จยังครับเช็คเสร็จยัง เสร็จยังครับ คุณแปดมีกี่ท่านครับ9 ท่าน ผู้หญิงกี่คน ผู้หญิง6ผู้ชาย3กลุ่ม7ครับ ผมถามกลุ่ม7โอ้ยผมพูดอะไรไม่เข้าใจป่ะเนี่ยกลุ่ม7มีกี่ท่านครับ โอเค ไม่ถึงครับยังไงก็ไม่ถึง หน้าตามันเกินกว่าจะทำได้อาศัยกำไรเยอะ
ตุ้มมาหารเรือพัฒนา21
กลุ่ม5ครับ มี8คนชาย6หญิง2หัวหน้ากลุ่มหนึ่ง ยอดกำลังพลเท่าไหร่ครับ ขยับขึ้นมาเลยครับขยับขึ้นมาเลย ยกเก้าอี้ตามมาเลยครับ กลุ่มหนึ่งนี้กำลังพลเท่าไหร่ครับ10ผู้หญิงเท่าไหร่ผู้ชายเท่าไหร่ กลุ่ม2ครับ10กลุ่ม3ครับ กลุ่ม1กลุ่ม4 10กลุ่ม3ไปช่วยราชการ กลุ่ม6 1ท่าน
อันนี้กลุ่ม3ใช่ไหมฮะกลุ่ม3เนาะแม่ แม่ แม่ แม่ลุกแม่มาช่วยราชการก่อน
เอาเก้าอี้มาด้วยเก้าอี้มาด้วย
อ๋อแม่
เอาทั้งสองขาก่อน
กลุ่มไหนครับไปช่วยกลุ่มไหน
กลุ่ม6กลุ่ม6
กลุ่ม6นะครับ
6 8 2 4 6 8แถวนี้มี10กลุ่มหนึ่งมี10ใช่ไหมครับ กลุ่มหนึ่งนะมากลุ่ม5ครับ กลุ่มหนึ่งมากลุ่ม5ครับ ยกเก้าอี้มาด้วยครับ
ไอ้ตอนแตะไอ้แตะ ตอนแตะ
อืม อะไรครับ
แต่ต่อ
แกต่อย โอ้โหมันเป็นนักมวยหรืออะไรแกเนี่ย
โอ้โหขาวเหลือเกิน
ไหนฮะ
น้องโบ
เฮ้ย เฮ้ยใครไม่เขาไม่ทักกันพี่แหม ทักใหญ่เลย
เก็บอาการหน่อยเก็บอาการหน่อย เสียชื่อสบนหมด เพราะมันขาวจริงๆนะครับ เก็บอาการหน่อยไอ้กุ้งเก็บอาการหน่อย
พี่ครับเดี๋ยวไว้ มาช่วย จุดนี้หน่อยครับ
ครับครับ
เฮ้ยโบอย่าเพิ่งหายพี่เปียกบอก
มาเลยครับ มาเลย
อย่าเพิ่งหายไปก่อนนะพี่ดอง เดี๋ยวตีเดี๋ยวตี
จะมี
พอครับ เพราะว่าคนมันได้ใกล้เคียงกัน
โอ้แดงเลย
โอ้ทำไมมันตัดอย่างนั้นน่ะ ชาวธกสครับ ทีนี้ เรานั่งเสร็จแล้วนั่งเรียบร้อยก่อนที่ท่านประธานจะมาเปิดนะครับขออนุญาตให้จัดเก้าอี้ให้ตรงคอคนหน้าครับ
เก้าครับ
ให้ดูผมว่ากลุ่มมันมีสัก8 น้อยครับ
มันต้องเบื้องซ้ายไม่ได้เบื้องหัวนี่ ใช่ไหม เราต้องขยับถูกต้อง
ก็เหลือตั้งนะฮะอ้าวธกสครับ ใครที่ มีเส้นหมากอยู่บนหน้าตัก ผมว่าเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อย ก็ขอความกรุณาไปวางไว้ทางด้านหลังได้ไหมครับหรือด้านนู้นก็ได้ครับ ภาพออกมาจะได้สวยงามครับ เชิญครับ
ครับขอบคุณครับ
นะ แหมเฮ้ย
ครับ
เหมือนผมเลยอ่ะ
2 นาฬิกาครับ
โอ้
พี่เปียก
เอ้ย
เราไปเก็บ
เอ้ย
ครับ
บางคนไม่เอาลงเลย
กูไปทำอีกก็เก็บขยะตรงนี้จะดีกว่า
เป็นการออกกำลังหน่อยเช้าๆมันจะได้สดชื่น นะครับ เอาใหม่เอาใหม่ เอาทีละกลุ่มเท่าไหร่ กลุ่มไหนดังน้อยที่สุดกลุ่มนั้นจะต้องถูกทำโทษ เกลียดกลุ่มหนึ่งนะ ดูกลุ่มห้านี่ กลุ่มห้าพร้อม ครับเดี๋ยวเอาไว้งวดหน้า
ธูปไปปักตะไคร้ไว้แล้วนะฮะจบแล้วไปแล้วนะฮะฝนครับก็ก่อนอื่นนะฮะเราก็จะเข้าสู่พิธีการ ในช่วงเช้า 165 นะครับหลักสูตร